สวัสดีครับตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำเรื่องอะไรนะครับตอนนี้ก็โอ้ยเกิดเรื่องใหญ่แล้วนะครับพายุเข้านะครับนะ น้ำป่าไหลหลากนะครับตอนนี้นะครับเนาะหลังบงหลังบ้านนะครับน้ำมาจากห้วยหนองกองบึง มันระบายไม่ได้ระบายไม่ทันนะครับ เอฟ ซี ตอนนี้นะ อ่าแล้วก็มีเรื่องอะไรทีนี้ <coughs> อ่าเรื่องป่าสงงป่าสงวนก็มาด้วยโอ้ยนะครับนะร้อนละอุนะครับพายุก็เข้าทีนี้
ไป
<laughs> ร้อนละอุพายุก็เข้าโดนกันไปทั่วหน้านะครับเนาะ อ่าตอนนี้ก็น่าจะรอให้พายุออกก่อนก่อน ผมว่านะ น่าจะรอให้พาพายุออกก่อนนะครับก็จะมีการเมี่ยนเหมากันเกิดขึ้นนะครับตอนนี้นะ อ่า นะครับนะ
อยู่นี่แหละ พอแล้ว ลงแค่นี้แหละ
มันจะมีการจัดการกันเกิดขึ้นนะครับ เอฟ ซี ทีนี้ นะครับ อ่ากดร้องโอ้ยตอนนี้นะก็น่าจะมีการปักปงปักป้ายอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับนะ อ่าก็จะมีการทำปงทำป้ายอะไรนี่แหละนะ
โอ้ยหอมแก้มลุงตั้มในนี้
อ่า มันก็เกิดเรื่องเกิดราวใหญ่โตมโหฬารนะครับไฟลามทุ่งนะครับตอนนี้นะครับ
นั่งหอมลูกมันจะได้มันจะได้
เอฟ ซี นะ <laughs> เราก็รอดูรอรุ้นกันเอานะครับนะ โอ้อันนี้ก็กำเบนเหมือนกันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ
ปล่อยมันไป
<laughs> อ่าเจ้าของเดิมเจ้าของเก่าจะว่ายังไงนะครับตอนนี้
เอาเอา
อ่าเจ้าของเดิมเจ้าของเก่านะครับนะ จะเป็นยังไงจะเกิดอะไรขึ้นในนี้เรื่องป่าสงวนเจ้าหน้าที่หน่วยประจักษ์อะไรมา จะมาหรือเปล่าช่างตั้มตอนนี้ก็น่าจะมีการสั่งการลงมาแล้วนะ อ่าก็มีการมาตรวจวัดตรวจแปลงอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้นะก็มีเจ้าหน้าที่ป่าไม้นะครับเนาะ ไม่ว่าจะเป็นชุดดำชุดลายนะครับก็มีการลงพื้นที่เรียบร้อยแล้วนะมีการจับ จี พี เอส อ่ามีการเข้ามาตรวจมีการเข้ามาวัดนะครับตามที่ มีคนไปร้องเรียนอีโยก็ส่งข้อมูลนะ อ่า ได้ยินอียานว่ายังไงนะอียานบอกว่าอ่าอะไรนะของยายปู้ก็จะโดนด้วย นะครับว่าไปซื้อเท่าไหร่สองแสนสามแสนนะครับพี่น้องอันนี้เราก็ไม่รู้หรอกนะ อ่าได้ยินเขามาพูดมาแบบนั้นนะครับนะ อ่าเจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่โอ้ยนะครับเจ้าละหวั่นตัวนี้นะ อืม
เห็นคือจริงๆเหรอ
ก็ไม่รู้นะครับใครจะโดนแจ็คพอตหรืออะไร ใครร้องเรียนใครเราก็ไม่รู้นะครับนะ เราก็รอลุ้นรอชมนะครับนะ เออนะครับพี่น้อง เอฟ ซี
เหรอ
<laughs> เอออีจัวก็โอ้ยนะครับหาเรื่องชาวบ้านให้วุ่นวายทีนี้ หาเรื่องให้ชาวบ้านให้วุ่นวายให้เดือดร้อนที่นี่นะครับนะ เออเราก็รอดูรอลุ้นนะครับรอดูรอลุ้น นะครับว่ามันจะเป็นยังไงมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับนะ ผมความคิดของผมน่าจะมีผู้ใหญ่ลงมาแน่นอนนะครับถึงได้มีการกระตือรือร้น นะเอาดันๆสี่ร้อยไลค์นะ เออน่าจะมีผู้ใหญ่ลงมานะครับถึงมีการกระตือรือร้นแบบนี้นะครับ เอฟ ซี นะ อืม ถึงได้มาจับจี
ไปกินข้าวกับแม่ไหม
พี เอส ถึงได้มาตรวจปงตรวจแปลงนะครับพี่น้อง
กินข้าวยังอ่ะ เจ้าคุณเอาน้องไปส่งก่อนไป
แปลงสองมาพร้อมกัน
กินไปให้มีสมาธิหน่อย
เลยเลยเปล่าหรือเปล่าใช่ไหม
เร็ว เอาน้องไปส่ง
น่าจะมาพร้อมกันน่าจะตรวจยึดทั้งแปลงนะแปลงนั้นนะครับที่มันมีปัญหาไง
เร็วเร็วไป อุ้มน้องไป
นะครับ แปลงของยายกอไก่
ไปกินข้าวก่อน
นะครับแปลงของยายกอไก่คือเจ้าของเดิม
เดี๋ยวค่อยมาใหม่ ให้พี่เจ้าคุณไปส่งไปเร็ว
อ่านะครับคือ คือเจ้าของเดิม
เร็ว ลุก
คือเจ้าของเดิมนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็น่าจะ
ไปกินข้าวก่อนแม่มาตามกินกินข้าว
น่าจะไม่รอดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ไปพาน้องไปกินข้าวก็ดูไปยังพาน้องมาใหม่ไป พาน้องมากินข้าวก่อนดู
เอาโทรศัพท์ไป เออไปกินข้าว
อืม นะครับคุณพอใจสวัสดีครับน่าจะ
เปิดประตูให้น้องหน่อยประตูมันเปิดยากนะ
มีการตรวจยึดนั่นแหละนะแปลงนั้นทั้งหมดนะครับพี่น้องเรื่องมันจะบานปลายเรื่องมันยิ่งจะลามไปอีกนี้นะ
คุณ
เออทำให้คน เดือดร้อนอีกนี้ นะครับมันเป็นแบบนั้น ไฟลามทุ่ง นะครับเรื่องป่าแหว่งก็มีการ
เป็นอะไร
เจ้าคุณเตะรองเท้ามาติน
เจ้าคุณเตะรองเท้ามาตินเจ้าคุณเอารองเท้าให้น้อง
เออนะครับพี่น้อง เอฟ ซี มันเป็นแบบนั้น
เร็ว
กับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนะครับ เอฟ ซี ก็มีการแจ้งความดำเนินคดีกันเรียบร้อยแล้วนะในตัวนั้นนะ เออก็มีการ มานะครับไปรับทราบข้อกล่าวหามีการประกันตัวออกมาเรียบร้อยแล้ว นะครับนะ ก็รอนะครับศาลจะตัดสินยังไงนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะแต่หยวกเน่าปฏิเสธครับที่นี้ เออหยวกเน่าปฏิเสธข่าวว่าจะมีการตรวจเส้นทางการเงินด้วยนะฮะ ใครจะตรวจเส้นทางการเงินอีก <laughs> โอ้ยตายแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อืมตรวจเส้นทางการเงินอีกบ่ โอ้ยตายแล้วปลาแวง ปลาแวงแหล่งที่หนึ่งแหล่งที่สองก็มีการ ดำเนินคดีเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะมีการดำเนินคดีเรียบร้อยแล้วนะครับชัดเจนแล้วนะครับตอนนี้ นะครับมันเป็นแบบนั้น นะครับ อ่าปลาแหวงของใคร เออน่าจะเป็นอะไรของแม่ล่ามบ่ เห็นบักไหลพูดว่าเป็นแม่ล่ามของ <laughs> สร้างศอก <laughs> ขนาดแม่ล่ามยังไม่เว้นครับพี่น้อง เอฟ ซี เพราะอะไรครับเพื่อเงิน ฮะเอาเงินมาจากไหนเออ มาซื้อที่ดินกัน <laughs> โอ้ยผมก็ไม่รู้แหละครับ
ถ้าอยากรู้ก็ต้องตรวจสอบดูเส้นเงิน
เออถ้าอยากรู้ก็ต้องก็ต้องตรวจสอบดูนะครับ
เส้นเงิน
ว่าเอาเงินมาจากไหนนะครับนะต้องต้อง ต้องตรวจสอบดู ว่าเอาเงินที่ไหนมาซื้อป่าสงวน ต้องตรวจสอบแหล่งการเงินนะครับนะมันถึงจะรู้ นะครับนะมันเป็นแบบนั้นนะจ๊ะ <laughs> บันเทิงนะครับ บันเทิงแน่นอน <laughs> เออที่บ้านเปรี้ยวนะครับสามสิบไร่ยางเกือบสองพันต้น ซื้อไปล้านกว่าบาทอ่าที่บ้านนายกออีกล้านกว่าบาท ที่ป่าหวายอีกเป็นล้าน เออแล้วอะไรที่นี่แปลงที่สองอีก ที่สร้างโคเบ้อีกโอ้ยตายแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ <laughs> บันเทิงแน่นอนครับ ผมพูดได้เลย บันเทิงแน่นอน ไปส่งน้องที่ไหนลูก
ที่บ้าน
ที่บ้านน้องบอก อุ้มน้องไปไหม
บ้านนี้เหรอ
อืม
ตรงนู่น
เออมันเป็นแบบนั้นนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี มันเป็นแบบนั้น บันเทิงแน่นอนที่นี่ บันเทิง แม่ล่ามเป็นอะไรก็คือเหมือนอะไรครับ แม่ล่ามคือแม่แม่คนที่สองไง
แม่สื่อ เออแม่
แม่คนที่สองประเพณีภูไทยก็จะมีอ่าแม่คนที่สองแบบว่า
พ่อล่ามไม่ล่าม
เออคอยบอกคอยนั่นคอยนี่นะพี่น้อง เอฟ ซี นะ
ไม่ให้ลำเอียง
อืม
มันมันจะไม่ใช่แบบว่าทางสายเลือดนะคะ
เออมันเป็นแบบนั้นไง <coughs> แล้วทีนี้ ก็มีการแจ้งความดำเนินคดีแล้วนะป่าแหว่งแหล่งที่หนึ่งแหล่งที่สอง นี่แหละครับ มันเกิดเรื่องใหญ่แล้วทีนี้มันไฟลามทุ่งไง อ่ามันไฟลามทุ่งครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็โอ้ดูดูเดือดนะครับนะ หลังจากพายุจบก็น่าจะหนักเหมือนกันนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ <laughs> เออน่าจะลุกเป็นไฟนะครับ ตอนนี้ก็ยังเย็นหน่อยเนาะพายุเข้า เพราะว่าลงตรวจแปลงไม่ได้ปักป้ายไม่ได้ไงครับพี่น้อง เอฟ ซี <laughs> โอ้ยตายแล้วครับ เจ้าของเดิมก็ซวยหมาเข้าไปอีก และเจ้าของเดิมก็จะ พูดยังไง เออนะครับนะ เรื่องการซื้อที่ดงที่ดินขายให้ใครให้ใครบ้าง นะครับ เอาเงินที่ไหนมาซื้อนะครับ <laughs> โอ้บันเทิงแล้วครับทีนี้ผมบอกไว้เลยครับบันเทิงครับทีนี้ <laughs> หนักทีนี้ <laughs> โอ้ยตายนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ หนักครับพี่น้องนะก็จะมีการตรวจสอบบัญชงบัญชีด้วย นะครับ ไว้เงินเยอะครับ เงินหลายยิ่งกว่ายางมะมี <laughs> อ่าเงินได้มาจากไหนครับ มาจากการรับบริจาค มาจากการขอทาน นะครับนะ ระยะเวลาสี่ปีห้าปี นะครับ มีทุกสิ่งทุกอย่างบ้านสองหลังสามหลังที่ดงที่ดินซื้อด้วยเงินสด นะ ไม่ได้มาด้วยเงินผ่อนเหมือนผมนะครับ <laughs> ของผมยังยาวเหยียดครับงวดนะครับ ของเขาซื้อสดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ บันเทิงแน่นอนกูบอกไว้เลยนะ <laughs> โอ้ยตายแล้วครับชีวิตเกิดเรื่องจนได้ครับนะ